ไม่ใช่แคปซูล เจ้ามันพวกโง่
ได้ไหม
อ้าวไม่รอกูละไม่รอท่านรอท่านรอ
ผมไม่ต้องการ
ไม่รอด้านหลอด
ผมไม่อยากอยู่
เข้าไปแล้ว ยังไม่ได้เข้า ยังเข้าไปแล้ว
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงก็ไปหาแล้วมันตัวอะไรมึงเนี่ยตัวอะไรของมันวะ สกินเหรอวะ
บาทหลวงชุดดำบาทหลวงชุดดำมา
คือจอมมารนี่กูบอดมนะมึงรู้ไหมกูเป็นใครเนี่ย
คือต้อง
อ๋อเดอะบอลมอดูไม่เหมือนเลย
เออ
ไม่เหมือนวะ ของกูเหมือนกว่า
กูไม่มีชุด
เอ้ยโอ้โหเสียง การตีเข้าเฮ้ยโอ้โหจะเข้าทีก็เอา <laughs> อ้า
นี่คือไม้กายสิทธิ์สินะ
เอลไม้เอลเดอร์
อ่ะเฮ้ย
อุ้ยเอียโดนฟาด
เฮ้ย เฮ้ย
กูโด
โอ้
นฟาด
อ๋อมันก๊อฟมันตีตูด ไอ้เหี้ย เข้ารูเลยไอ้เหี้ยนะ
เฮ้ย
อย่างไวอย่างแรงเลย
ไอ้พี่หางนอน
ห่างนอนโลเพวอร์ดมอร์มึง
โลเป
อ่ะ
อโลโฮโมล่าเป็นไงล่ะ นี่คือเวทมนต์ พวกคนชั้นต่ำอย่างพวกมึงเนี่ยมันไม่รู้เรื่องหรอกสินะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกใจเขาถูกใจเขาแล้วถูกใจเขาแล้วเฮ้ยนั่น
อโลโฮโมล่า
ดึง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 
เออ
ดึงขึ้นดึงขึ้น
อโลโฮโมล่าอโลโฮโมล่า
โอเคโอเค
วิกาเดียมเลวิโอซ่าไอสัตว์เป็นไงล่ะงงสิ
ไอ้เหี้ยป๊อ
เอ้าขวางทาง ขวางทางเหรอขวางทางเหรอ เจ้ากล้าขวางทาง The Dark Lord นั่นเลย
Dark Lord ขอให้ข้าได้มีโอกาสดังลงหลุมสักทีเถอะ
ทำไมวอลเดอมอร์มีหนวดวะ
วอร์มอไม่ได้มีหนวด
อ้าว
ไปไหนของมึงวะ
เอาเดี๋ยวลงหลุมไปดิ
บ้า
ดัง
โอเคแต่มันมีหนวดนะเห็นปะแม่งมีหนวดด้วย
เห็นอยู่เนี่ยนิดนึงเนี่ย มันไม่มีหนวดมันเป็นปาก
เป็นปากเหรอ มันต้องเกาะตรงนี้ดิ โอ้ยโอ้ย
ส่งสัญญาณให้รู้
โหเฮ้ยโหนี่ Dark Lord ทวิตใส่เหรอ
โอ้โห เฮ้ยมึงดูดิแล้วต้องเอ้าแล้วลงเลย
ไม่ลงอ้าวลงเลยเหี้ย
กูเฝอไปเหยียบแล้วมันเข้าเลย
จงเอาไม้กายสิทธิ์มา
ไอ้เชี่ยนั่นไม่จบ เฮ้ยปอ มันพังไปไหนวะ
ยังไม่ตาย
มันจะพังไปไหนวะ
ยังไม่ตาย
แล้วไอ้นัทไปไหนอะ
เฮ้ยอย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่นดิอุตส่าห์มาเลี้ยงไปแล้ว มึงจะขับหนีใช่ไหม
<laughs> มันตื่นเต้นนะมันตื่นเต้นนะ
เฮ้ยโอ้โหถ้ามันอยู่ในฉากนี้ในครอบครัวต้องมาแล้ว มีรถให้ขับด้วย
แฟมิลี่
แต่นี่เป็นวอเตอร์มอร์ไปแล้วไงโลเพเอ้ย
เนี่ยตื่น
<laughs> อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้น
กูอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่นี่กันแล้วไอสัตว์ขี่ไม่กวาดแล้วดิวอร์ดมอร์คุง วอร์ดมอ
ขับอีก
ไม่ขี่ไม่กวาดอ่ะไม่ได้ไม่กวาดมาไฟเบิงไฟโบอะไรไม่มีเหรอ
อีกแค่นั้นน่าจะพอมั้ง
ไอ้ห้อยตองแตง วอร์ดมอร์กระจอกยังวะ วอร์ดมอร์ไม่ไปแค่สิทธิ์นี่คือกากจริงๆนะ มีประโยชน์แค่หายใจ
ลงมาแล้วพนม
ไอ้เหี้ย เอ้ยสัตว์เอ้ย
นี่มาแล้ววอลมอกูมาแล้ว
แม่งเลวจริง ไอ้เหี้ยนี่มันเลว
ให้เราขับรถชนแบบว่าอะไร
โอ้ย คุณพนม
โอ้ยไอ้สัตว์ เอาเดอะบอลล่วงเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ขับรถได้ใหญ่จริง
วอเดอร์มอร์ไปกระโดดเลยไม่เอา
ถอยไปสิหางนอน ถอยไปสิหางนอน
วอเดอร์มอร์ขอ วอเดอร์มอร์วอเดอร์มอร์
ปล่อยมือเดี๋ยวนี้ นี่มันศาสตร์
โอ้โหใหญ่
นี่มันคือศาสตร์มืด ปล่อยมือสหางนอนเจ้าไม่คู่ควร
ถ้าปล่อยมือแล้วท่านหลอด
ข้าพาข้าไปด้วย
ท่านหลอดท่านต้องขับมอไซค์เอ้ยไม่ใช่ขับรถมาเอาผ่านแล้วผ่านแล้วท่านหลอด ไหนวะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยเราต้องไปไงเราต้องไปไงต้องไปทางนู้นเหรอ
อัคคินีบอกว่าตาแก่มักเกิลเฝ้าบ้าน
เป็นไรของมึงเนี่ย
กำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตู
อุ้ย
แล้วเป็นมีอะไร
วิงการเดียมเลวิโอซา
มา ไปเลยไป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  ไปแล้วไปแล้วท่านหลอด จัดการหน่อยท่านหลอดทำไงก็ได้
แกไม่เข้าใจศาสตร์มืดสินะ
เออ สุดยอดไปเลย โอ้โห
แกไม่เข้าใจศาสตร์มืด
กว่าจะเข้า ลุ้นจนเยี่ยวเหนียว
แกไม่เข้าใจศาสตร์มืด
สารมืด
ปากเหี้ยอะไรหนวดจัด
ท่านหลอดกูมาถึงยังเนี่ย
ท่านหลอด ไม่รู้แม่ง หลอดวัดบ้อง ไอ้เหี้ยอะ อย่ามาจับหัวกูปล่อยหัวกูสิ
โอ้ร้อยเหี้ยร้อยร้อย
มึงเล็ง <laughs> มึงเล็งจังหวะกูกระโดดสินะมึงไปก่อนเลยมึงไปก่อนเลยอ่ะค่อยมึงไป
ท่านหลอดไม่ดึงแขนกูไม่หยุดเลยอ่ะท่านหลอดไปก่อนเลยครับ ไปก่อนเลยครับท่านหลอดผมจะดูข้างหลังท่านหลอดให้เอง
ไอ้พวกมักเกิลชั้นต่ำถอยออกไป ข้าคือผู้พิเศษ ลงไปซะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยชนในนัด
พวกมึงไอ้พวกมักเกิลชั้นต่ำ ไม่คู่ควร
ท่านหลอด
นัดมันบังไงอะ
ท่านเนี่ยมันตัวขัดขวางโลกนั่นมันสารมืดของแท้เลย
มันเกาะยากเกาะเย็นจังวะ
ท่านลอร์ดจะมายุ่งกับผม ท่านลอร์ด
ให้ข้าไปก่อน
ท่านลอร์ด ท่านจะไปก่อนท่านกระโดดไปสิ ท่านจะมายุ่งอะไรกับผม
เอาคือสาวกของข้า
ท่านหลอดล่วงไปแล้ว
ได้
ไปสู่
หลอด
โอกาส
สุคติท่านหลอด
หลอดวันเดอร์เมาส์
แล้ว
แล้วมันไหลวะ
ยากจังวะ
เย้ขึ้นได้แล้ว
ไปท่านหลอดเราฆ่าตัวตายกันเถอะ โอ้ยเย็นเหนื่อย
ไม่มีทางหรอก ข้าคือเจ้าแห่งศาสตร์มืด
เฮ้ย
อะไร
แคปซูลหลบหนีอย่างนั้น
อ๋อแคปซูล
เจ้าในการสาดน้ำได้ไหมท่านหลอดหรือว่าไง
แคปซูลแคปซูล
อ่ะแล้วแต่จะเล่นอะไรก็เอา เอาที่สะดวกกันแหละ
เข้ามาในแคปซูลหลบหนี
เข้าไปแล้ว
มามา
นี่มันไม่ใช่แคปซูล เจ้ามันพวกโง่
ดันไปข้างนอก
อ้าวไม่รอกูละไม่รอท่านรอท่านรอ
ผมไม่ต้องการ
ไม่รอด้านหลอด
ผมไม่อยากอยู่
เข้าไปแล้ว ยังไม่เข้า ไม่เข้าไป
ท่านหลอด ท่านเกาะไว้ เกาะไว้แน่นๆ ท่านอดทนดีๆไว้ท่านหลอด
ยังไม่ได้ลงเหรอ
โอ้ยปวดหัวเลยกู